วันนี้นะคะโบพามาพบกับ suv นะที่จะบอกเลยว่าเข้าโค้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็ไม่มีหลุดช่วงล่างดีช่วงล่างหยุดนะคะ และราคาน่าจับต้องมากๆ เพราะราคาไม่เกิน ห้าแสน บาทกับ เจ้าคันนี้เลย Mazda CX-5 นะคะ สองจุดสอง XDL นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ มาในสีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะ ข้างหน้านะคะ พร้อมกันเตือนกันชนหน้าถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวโบพาชมในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญลืมบอกไปว่าเป็นเครื่องดีเซลนะคะ อัตรานะคะ การสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของโครงสร้างกันดีกว่าค่ะ โครงสร้างนะจะบอกว่าหัวน็อตนะคะ ยังเป็นเดิมๆเลยค่ะ มาร์คสีแต้มสีจุดนะคะ ยังอยู่แบบนี้แล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ใหม่แบบใหม่กริบๆแบบนี้ค่ะมันไม่มีความแบบว่าเรื่องแบบว่าเรื่องน้ำมันเครื่องนะคะ ที่เยิ้มออกมากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มาดูในส่วนของแม็กนะคะ ตรงนี้เป็นให้เป็นแม็กเดิมจาก Mazda นะคะ ยางอยู่ที่ สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นั่นเองค่ะ เป็นแบบแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มีกระมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกมองข้างให้แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ได้เลย นอกจากจะไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีระบบ blind spot นะคะ หรือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตานั่นเองค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ ก็อยู่ครบๆแบบนี้นะคะ ทั้ง สี่ บานกันเลยทีเดียวค่ะ มาในส่วนของเม็ดอาร์ตกันบ้างนะคะ จะบอกว่ารถที่ร้านเรานะคะ ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ ก็เรียงตัวสวยๆแบบนี้นะคะนี่แกะไปให้ถึงสุดๆเลยนะคะนี่นะหัวน็อตนะคะ ยังไม่มีการถูกไขแน่นอนนะคะ คือจะบอกว่าประตูนะคะ ไม่มีการถูกเปลี่ยนแน่นอนทุกบานโบแบบว่าให้ความเชื่อถือได้เลยเพราะรถที่ร้านนะคะ ย้ำไปเลยแล้วกันว่าไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ประตูฝั่งนี้นี่เม็ดอาร์ตนะคะ ก็ยังเรียงตัวสวยๆกันแบบนี้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะลืมบอกไปว่าตัวนี้นะคะ เป็นแบบว่าขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องแบบว่าไปวุ่นวายล็อกโหมดแบบว่าขับนี่สัญลักษณ์ก่อนละกันแต่พูดถึงตรงนี้สัญลักษณ์นะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ แล้วก็ฝั่งบนค่ะว่า cx five นะคะ เอ ดับเบิลยู บี ก็คือโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปนั่งแบบนั่งล็อกโหมดเองอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบวุ่นวายนะตัวนี้ล็อกโหมดให้อัตโนมัตินะคะ ก่อนที่จะไปอยู่ในห้องเก็บสัมภาระดูนี่ว่าทางร้านเราเห็นไหมว่าหัวน็อตนั้นยังเดิมๆมาร์คสีแต้มสีจุดนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ เบาะนะคะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็พับง่ายมากๆเลยนะทุกคนมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะเด้งไปตรงนี้ที่มันไม่เรียบเพราะว่าตรงนี้มันติดสาย belt อยู่นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็พับง่ายเหมือนกันนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้เท่านั้น เบาะก็พับลงไปแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเก็บของได้เยอะพอสมควรจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห จะบอกได้ว่าคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยเดียวค่ะ เดี๋ยวโบนะคะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันค่ะ ตอนนี้นะคะโบเข้ามาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ที่นั่งคนขับนะจะบอกตรงนี้ค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะ ซึ่งดูแลรักษาง่ายมากๆ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าให้คู่หน้านะคะ ส่วนตัวที่แบบคนขับนะคะสามารถเซตได้ถึงสองตำแหน่งเลยด้วยกัน สมมติเรามีแฟนแล้วก็เซตให้แฟนหนึ่งอัน แล้วก็เซตให้ตัวเราหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่ที่สำคัญชอบมากๆเลยกับการแบบว่าเปิดมาเนี่ยเป็นกระจกแต่งหน้ามีไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยอ่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ได้แบบเต็มระบบกันเลยทีเดียวนะ อาจจะว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นระบบ cruise control นะคะ เราสามารถแบบว่า เซตระบบแบบความเร็วเอาไว้ได้ด้วย แล้วก็มีระบบความปลอดภัยก็มีเตือนออกนอกเลนนะคะ มี blind spot แล้วก็มีเตือนเช็คลมยาง แล้วก็ระบบที่ Mazda มีทุกคันก็คือระบบ i-stop นั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาเรารถติดนะคะรถก็จะดับอัตโนมัตินะคะ แต่เราแค่เหยียบคลัตช์เร่งเท่านั้นนะคะ รถก็จะสตาร์ทอัตโนมัติได้ด้วยเช่นกันค่ะ ระบบหน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ระบบแอร์ก็เป็น dual แยกโซนให้แบบนี้เลยค่ะนี่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นนะคะ เอาไว้ลูกเล่นแล้วเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ touch screen จอแล้วเนาะเราก็เล่นตรงนี้กับหน้าจอได้เลยค่ะ แก้วน้ำนะคะ สามารถวางได้ สอง แก้วแบบนี้นี่มีช่องใส่เหรียญให้ด้วย แล้วก็ห้องเก็บของนี่ก็โหใส่เหรียญได้ถึง สอง ช่องเลยนะ เวลาเราขึ้นทางด่วนสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ power outlet นะคะ จะแอบอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วเรานะคะไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็เข้าอยู่ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะโบจะบอกว่าสำหรับตัวโบเองนะคะก็นั่งสบายมากถ้าตัวเท่าโบนะนั่งกันได้ สาม คนแบบไม่แออัดเลยนะคะ ถึงตัวใหญ่กว่าโบก็ดูจะสักหัวเข่าเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะมากๆพอสมควรเลยและตรงนี้ก็เป็นที่พับแขนนะคะเนี่ยเห็นไหมพอดีตัวพอดีแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ cx five กำลังมีประเด็นอยู่ใช่ไหมว่าลำโพง Bose นะจะบอกว่าคันนี้ก็มีเหมือนกันอ่ะกระหึ่มแน่นอนนะได้คันนี้ไปครบคัน ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ ก็มีทั้งแอร์แบ็กนะคะถึง หก ตำแหน่งด้วยกันกันลื่นไถลนะช่วยเบรกล็อกแรงเบรกนะคะหรือว่าเตือนออกนอกเลน blind spot เตือนมุมอับสายตานะคือครบครันมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของราคาและโปรโมชั่นนะคะ ไปฟังกันข้างหน้าค่ะ ก่อนเข้าไปอยู่ในช่วงราคาและโปรโมชั่นนะคะ มาบอกข้อดีของเจ้า cx five คันนี้กันดีก่อนค่ะ คันนี้นะคะอย่างที่โบบอกเลยนะคะว่าเข้าโค้งหนึบแน่ๆเข้าโค้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็ไม่มีหลุดนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกเลยเป็นเครื่องดีเซลนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรนะคะ แต่ถ้าตาม spec sheet จริงๆนะคะอยู่ที่ สิบแปด โลลิตร จะบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยทีเดียวค่ะทุกคนแล้วก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ไม่บอกค่ะบอกโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะคะโปรโมชั่นอยู่ที่ขับฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ แล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน สอง ปี เจ็ดหมื่น โลแล้วค่ะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะเป็นล้านที่ร้านเรานะคะขายเพียง สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะกำลังหา suv สักคันนึงนะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวก็ต้องเป็นน้องคันนี้แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากมาดูเจ้า cx five คันนี้นะคะ สามารถมาดูได้ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มาไม่ถูกยังไงนะคะ ติดต่อตามเบอร์ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างค่ะ และก่อนจะไปทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โบนะคะทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะ โบกับเจ้า cx five นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ